หักเอิญเลิก
เอิงเลิง หาปลา หากุ้งนะพี่น้อง
เป็นมาจากแฟน
ได้ภาพและแข้ง ได้วิดีโอเลย เห็นบ่หมานกุ้ง
ท้ายเลย
โอ้ได้ฮอดลูกปลาหน่อยเนาะ
โอ้ยกุ้งลายเด้อ
ลูกปลาขาวอันนี้ โอ้มานมานได้ก็ฮอดหอย
เป็นแบบ ก็ได้สิ
ไอ้เจ้าบ้า
อ่าจอกดาวจอกดาว
เอ้ยใส่บ้าตาย ใส่หู
เรื่องกันแน่
แย่เป็นเงิน
ฮะ
หาปลาแบบบูฮานนะพี่น้องเอ้ย
ว่า จิกเรื่องมูไทยจ้ะ ตรามูอันจะบุญปีใหม่มูอันเจียมเตียม
<laughs>
เธอจะเป็นแล้วนะ
แต่คุณรอดสิ เฮ้ย แต่คุณรอดสิ
อืม คนเพราะกายตีบาทเลย
เอ๊ะแต่กันโทษ
ออกจั่วเนี่ยแต่
เอ๊ะ
โอ้
โตเบวิก
เนี่ยเอ้ยป้าตาเดี๋ยวป้าตึกลังละ
โอ
เออ้ปริญญาโลกดาว
เออตลูกดาวแต่พอกันอีกอยู่หัน <laughs> โอ้คัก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 
เด้อพี่น้องเด้อเด้อมันไปคงเจ๊ใกล้ทานละ
คัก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  โอ้ยประตูเสร็จได้ปบ โอ้ตื่นกล้องบอกเลยว่าจังไดล่ะ
เออสงสัย
<laughs> เป็นแนวใดวะคือว่า เห็นแล่นๆนี้
กระมัมโก้กระมัมโก้
<laughs> โอ้
รวมใต้ต่างประเทศ
เนาะ ย่านกล้องแห้ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาปลาหากุ้งหาสอนกุ้งสอน ปลานะพี่น้องกะหาแบบวิธีโบราณเพิ่น แบบโบราณรุ่นแต่เก่าเนาะใส่เครื่องเนาะเออ ใส่เครื่องนะ สอน เอาปลาเอากุ้งพี่น้องเอ้ยอ่ะเฮาสิไปต่อ อืม
คืองี้เหรอ
หาเก็บหอยเก็บ
วิว น้าตัวไหน เนี่ยพิษ โอ้ย แสดงว่าน้ำผิดแต่ แต่ติดแต่เพียงกับขโยง
เตาเอิ้นบัด หาเก็บหอยพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าไหร่เนาะ
อีสั่งในธงอ่ะ
ปองประมาณอยู่จะปองอ่ะ อือเลยโอ้ย
โอ้ ดังพี่โยดังพี่
นี่เฮ้ย
<laughs> เพิ่นมาหาเก็บหอย ไป
เนี่ยต้องเขาโยงใกล้เสียตาเฮ้ย
<laughs>
เนี่ยมันต้องเลอะเลอะเลอะไอ้เรียกไอ้ร่างอ๋อชีวิต